สวัสดีค่ะมาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวมดังนั้นทุกราศีดูได้เลย ทุกคลิปที่โพสต์ไปดูตอนไหนก็ได้นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบรวม พลังงานและคำทำนายก็ย่อมมีทั้งตรงและไม่ตรงให้ดูเป็นความบันเทิงนะคะ วันนี้ก็มีน้องนำโชคนะคะ มานั่งอยู่ใกล้ๆ มี บางท่านนะคะ บอกว่าคิดถึงน้องก็ พอดีเลยค่ะ มาแถวนี้พอดีเลย ตอนนี้ตัวโตแล้วนะคะ สิ้นเดือนนี้ก็ว่าจะพาไปทำหมันละค่ะอาจจะขอโชว์ก่อนละกันนะคะ เผื่อกระโดดหายไปในระหว่างนี้ก็จะได้ ไม่ต้องแต่โหด คือปกติจะแค่นี้ใช่ไหมคะ สมัยก่อนที่เราอ่านไพ่กัน จะตัวแค่ประมาณนี้ ตอนนี้คือเอามาวางรู้สึกว่าจะเต็มจอนะคะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะเริ่มอ่านแล้วนะคะ <laughs> โอ้โห อันนี้ก็เต็ม นะคะ ก็เดี๋ยวเอาหลบมุมไปก่อนดูหน้าตาก่อนนะหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้ หน้าตาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ โอเค อะค่ะแล้วเรามาเริ่มอ่านไพ่กันเลยนะคะ มาดูพลังงาน ทางฝั่งของคุณกันก่อนว่าเป็นเช่นไรนะคะ พลังงานของคุณนะคะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ คุณไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ อย่างเท่าที่ควรจะเป็น นะคะ คุณก็เลยตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ตัวคุณเป็นคนจริงใจจริงจังกับความสัมพันธ์นี้นะคะรักเขา ทุ่มเทบางคนก็มีของขวัญมีเงินมีขนมมาให้เขา คุณตัดสินใจที่จะออกห่าง ปลีกวิเวกมาอยู่กับตัวเองคนเดียวแล้วก็จบความสัมพันธ์นี้ไป โดยที่การจบนั้นไม่ได้เป็นการจบ โดยการพูดคุยใดๆจบเพราะว่าเงียบแล้วก็จบไปเอง มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณมีความรู้สึกน้อยใจ มีความรู้สึกไม่ได้รู้สึกมีความสุขอะค่ะนะคะทั้งๆที่คุณก็จริงใจกับเขา ก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ เงียบเงียบไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆหายกันไปนะคะแล้วก็หายไปเลย ซึ่งตัวคุณเองในตอนนี้ พอหายกันไปคุณก็เริ่ม มีความรู้สึกที่ อยากที่จะกลับมาสานต่อความสัมพันธ์กับเขา นะคะ ซึ่ง ในตอนนี้คุณก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณดังนั้นเรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณตัดสินใจเดินออกห่างจากความสัมพันธ์เพราะคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้แคร์คุณ นะคะจนคุณถอยออกมาจนจบไปเองตอนนี้เขาเป็นอย่างไรแล้วก็คิดถึงคุณไหม ดูพลังงานทางฝั่งของเขาแล้ว เขากำลังตัดสินใจ เกี่ยวกับเรื่องของคุณกำลังคิดถึงเรื่องของคุณอยู่นะคะ เหมือนกับว่าในช่วงที่คุณกับเขายังคบหากันอยู่ เขามีเรื่องมากมายที่ต้องสะสาง แล้วก็เป็นคนที่มีอะไร มารุมเร้าเยอะปัญหาเงี้ยค่ะ ทำให้ไม่สามารถดูแลหรือว่าสนใจคุณได้ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้เลยนะคะ คือเขาคิดถึงคุณรักคุณ อยากกลับมาเป็นคนรัก อยากกลับมาดูแลกัน อยากกลับมาเป็นครอบครัว อยากแต่งงาน เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้วอะค่ะ พลังงานมันขึ้นเป็นแบบ ความรักที่ อยากจะกลับมารวมตัวเป็นครอบครัวค่ะนะคะ แล้วยิ่งเกิดเหตุการณ์ความเงียบห่างที่ผ่านมา มันทำให้เขา มีความ รู้สึกที่ต้องกลับมาคิดแล้วว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรลงไป กับคุณ บางคนมีความรู้สึกว่าอยากกลับมา สารภาพผิด หรือว่าอยากกลับมาเคลียร์ใจ อยากกลับมา ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันได้ถูกต้อง ตามที่ควรจะเป็น หากเขาเคยหลอกคุณโกหก หรือว่าทำอะไรไม่ดี คนคนนี้สำนึกผิดนะคะ และแล้วก็อยากจะแก้ไขให้ถูกต้อง เขาอยากจะติดต่อคุณ คิดถึง อยากที่จะมามอบ ความรู้สึกดีๆให้ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เด็ดขาดเอาจริง นะคะ กล้าตัดกล้าเลิกนะคะ เขาก็ มีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะแสดงให้คุณเห็นนะคะว่าเขาจริงจังกับคุณ เขาอยากที่จะ กลับมา มีความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือความรู้สึกของเขานะคะ เรามาดูกันว่าความสัมพันธ์นี้เขาจะ take action อะไรไหม คนคนนี้บอกเลยว่า เขารู้สึกเจ็บปวดใจนะคะ กับการที่คุณได้ตัดสินใจ ตัดเขาไป ตัวเขายังรักคุณอยู่เลยค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณตัดเขาไปตอนที่เขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าในตอนนั้น คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะมีคนอื่นด้วย ก็เลยจบเลยดีกว่านะคะ เขาก็รู้สึกว่าเสียใจเหมือนกัน เขายังรักคุณอยู่ แล้วก็เข้าใจ ว่าคุณทำไปเพราะอะไรนะคะ ซึ่งตัวเขาเนี่ยกำลังจะกลับมาค่ะ หากเขาเคยไปคบหาใครคนอื่น ไปคุยไปเปิดใจ เขาจะเลิกไปเองนะคะ แล้วก็จะกลับมา หาคุณ จะค่อยๆเนียน ค่อยๆที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะว่าเขายังมีความผูกพันกับคุณอยู่ แล้วก็จะพยายาม จัดสรรเวลา ให้กับคุณได้ดีขึ้นกว่าเดิม หากเมื่อก่อนปล่อยปละละเลย ไม่ค่อยสนใจ ไม่มีเวลาให้ คนคนนี้จะจัดสรรเวลาให้ลงตัวนะคะ ระหว่างตัวของเขางาน แล้วก็เรื่องของคุณด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะมีการติดต่อมา แล้วก็จัดสรรทุกอย่างให้มันลงตัวแล้วก็ดีขึ้นด้วยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น กับทางฝั่งของเขาเดี๋ยวขอดูคุณนิดนึงนะคะ ตัวคุณเองจริงๆก็อยู่ได้อย่างมีความสุขด้วยตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะพึงพอใจกับชีวิตในตอนนี้ด้วย บางคนอาจจะเริ่มมีคนใหม่ๆเข้ามาให้พิจารณานะคะ แล้วคุณก็ส่วนใหญ่จะไปโฟกัสในเรื่องของความมั่นคง แล้วก็ความสำเร็จในชีวิตของคุณนะคะ ที่จริงคุณก็ยังมีความรู้สึกที่คิดถึงเขาอยู่นะคะ ยังรักเขาอยู่ ถึงแม้ว่าคุณจะมีคนมาจีบ จะมีคนมาชอบ หรือว่าคุณจะเป็นฝ่ายที่ตัดใจจากเขาไปเอง แต่ว่าลึกๆในใจคุณก็ยังมีความรู้สึกที่มั่นคงกับเขานะคะ ทีนี้คุณก็จะมาพิจารณาเอานะคะว่าถ้าเกิดเขากลับมาแล้วคุณจะทำเช่นไร นะคะ ก็ขอจบการอ่านไพ่สั้นๆแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ